โดยคณะชาวอินเดียจำนวนกว่า 40 คนนะครับนำโดยพระภิกษุสงฆ์ชาวอินเดีย ได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย โดยครั้งนี้นะครับทุกท่านได้พบแล้วก็ได้กราบนะครับพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ก็มีความรู้สึกปลื้มใจแล้วก็ปีติใจในฐานะที่ได้มีโอกาสเดินทางมายังณสถานที่แห่งนี้ พร้อมทั้งตั้งใจรับฟังเรื่องราวประวัติความเป็นมาของพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับ บางท่านนะครับก็ได้นำสมุดโน้ตและปากกาออกมาจดข้อมูล เนื่องจากว่าท่านเหล่านี้ครับสนใจที่จะเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องสถานที่สำคัญของทางพระพุทธศาสนา ทั้งยังให้ความสนใจเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ เนื่องจากมีความสนใจที่จะมาฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายครับ นอกจากนี้นะครับทางทีมงานแผนกต้อนรับชาวต่างประเทศยังได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับคำสอนของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย โดยคุณยายอาจารย์ท่านได้ให้ความสำคัญเรื่องของความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในวัด ซึ่งก็ทำให้ชาวอินเดียนะครับมีความประทับใจและเข้าใจถึงหลักความสำคัญเรื่องของความสะอาด เพราะเห็นได้จากภายในบริเวณวัดพระธรรมกายล้วนมีความสะอาดตานำมาสู่ความสะอาดทางใจ และก็นำมาซึ่งความสบายตาและพาสบายใจ อันส่งผลนะครับทำให้เมื่อเวลาฝึกสมาธิก็จะทำให้จิตใจนั้นเกิดความสบายนั่นเอง โดยชาวอินเดียนะครับต่างตั้งใจกลับมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายพร้อมกับจะฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายด้วย อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับเพื่อนพี่น้องชาวอินเดียที่มีความรักความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และได้เดินทางมาสั่งสมบุญนะครับจากการสักการะบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับ